แล้วก็พ้อ แล้วก็พ้อ นี่ บ่ เห็ดงาม ดอกงามคัก แลกอักแต่แลก อักแต่ ฮะ ปาด ปานนั้นอยู่บ่ เจ้าห่อข้าวมากินพร้อมติ ห่อข้าวมากินพร้อมอยู่บ่ แต่ว่าเขาอยู่ฮอดพุ้น ถ้าอยู่ฮอดพุ้นได้หลายโพดเห็ด
มันเป็นแต่บ้านเดียวดอก มันเป็นแนวแต่คือหมู่บ้านเดียว
ยามเก็บยามกินไคอยู่
เออ คือ
แต่ว่ายามล้าง ถิ่มไปแล้ว เออ แต่พอสิล้างบ่ล้างติ
เอ้ย ยังว่ากินบ่กินหรอกว่าเด้ บอกสมาคำไทยอากาศกินเดียว นี่แหละเนี่ยมันไทย
สมบูรณ์คักวะเนาะ
ใส่
นี่แหม
เอาแม่ เอาแม่ ก็ดอกงามคักแท้ ปาด จิ้มเอา จิ้มเอา เอาแม่ โอ้ย ยังจอมันนี่ครึ่งหนึ่ง แค่ตอนยังหลายอยู่ โอ้ย อยู่ตัวเดียวก็อยู่เป็นงามให้ เนาะ งามงามงาม จะมากับพ่อ เอาเก็บ เก็บ โอ้ย ผู้หนึ่งย่างไกลมา จังได๋จังบ่เห็น แต่ของแท้เต็มตาอยู่ แลก แลก เอาเบิ่งดูแลก
เบิ่งอันนี้กำลังสิขึ้นไหมนี่แม่
เบิ่งของแท้ เบิ่งของแท้
แม่เบิ่งนี่กำลังสิขึ้น เบิ่งแม่ อันนี้แม่กำลังสิขึ้นแม่ เอาอยู่ติเฮ้อ
อีนกได้อีกแล้วติ
เอาอยู่ติเฮ้อนี่
หมู่แล้วเนาะ เป็นหมู่พุ่นเนาะ
เดี๋ยว อีนกจะดอกเบิ่งหั่น
สาม
ถ้าเป็นดอกบานมันนี่ปวกกินเบิดตัวนี้นก ปวกเป็นสายเป็นสายอยู่นี่ คือบอนแต่ปะใหญ่น่ะก็ได้ ไปแต่ไปนำเหล้าดี เอ้า
เบิ่งเห็ด
ใส่เบิ่งกันหน่อยแรก
มาขอเห็ดละโงก เบิ่ง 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 ของพ่อ ฮะ เห็ดละโงกแล้วพี่น้อง เบิ่งแน่
เขาเจ้าก็ได้หางานดีแท้
เบิ่งแน่ อยู่ผู้เดียวแม่อันหนึ่ง เบิ่งแล้ว
อันยายนกได้หลายแล้ว เห็ดละโงก ยายนกได้หลายแล้ว แต่ดอกงาม
เป็นแปลนเนาะยายนอนเนาะ
เอาจิ้มเอา จิ้มเอา หยาดละก้อนนี่นั่น หยาดละก้อนนี่ดอกงามปานนั้น
เออ อีนกไหม เออ เฮ้ย
แต่ดอกงามๆ มองแน่พุ่น
เออ อีนกได้ไหม